เจาะลึก Mersides-Benz แบรนด์รถยนต์ที่เปลี่ยนโลกของยานยนต์ตลอดกาลกันครับ ผู้ก่อตั้งแบรนด์รถยนต์ Mersides-Benz สอง คน คือคาร์ล เบนซ์กับกอตลิบ ไดมเลอร์ คาร์ล เบนซ์เริ่มประดิษฐ์รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปรุ่นแรกชื่อ Benz Patent Motorwagen ในปี หนึ่งแปดหกหก ขณะเดียวกันกอตลิบ ไดมเลอร์ก็ยังทำงานกับเมบัคเพื่อพัฒนามอเตอร์ความเร็วสูง และเปิดบริษัท ดี เอ็ม จี ในปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ในยุคนั้นครับ และชื่อ Mercedes มาจากไหนกันล่ะครับ ชื่อนี้ได้ถูกตั้งจาก Mercedes Jelinek ลูกสาวของเอมิล เจลินิกที่สั่งรถรุ่นใหม่ในปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง รุ่น Mercedes สามสิบห้า เอช พี จึงได้ถูกพูดถึงต่อมา ดี เอ็ม จี จดเครื่องหมายการค้าในปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง และได้ถูกรวมมาเป็น Mersides-Benz ในปี หนึ่งเก้าสองหกแหละครับ Benz and C และ Daimler Motor Ranger Thistle Half รวมกิจการเป็น Daimler Benz เอ จี โลโก้สามแฉก ล้อมด้วยใบมะกอก หมายถึง Daimler บกน้ำรถ และกลายมาเป็น Benz รวมกันได้อย่างลงตัว จุดเปลี่ยนที่สร้างชื่อเสียงระดับโลก ในปี หนึ่งเก้าสามหก เปิดตัว สองหกศูนย์ ดี รถโดยสารดีเซลที่ได้รับความนิยม และผลิตจำนวนมากที่สุดในตลาดช่วงนั้นเลยล่ะครับ ต่อมาทศวรรษหลังสงคราม Mersides-Benz นำนวัตกรรมด้านความปลอดภัย เช่น Crumple Zone และระบบ เอ บี เอส มาใช้ก่อนใครในตอนนั้นเลยล่ะครับ Mersides-Benz คือผลลัพธ์ของนวัตกรรม วิสัยทัศน์ของผู้บุกเบิก ตั้งแต่รถรุ่นแรกของโลก ไปจนถึงมาตรฐานความปลอดภัยชั้นนำโลกนั่นเอง และเทคโนโลยียานยนต์ยุคใหม่ที่เรายังคงขับในยุคนี้ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไร ระบบหรือเทคโนโลยีต่างๆ รอติดตามในคลิปหน้ากันนะครับ